ขอ เจริญธรรมกับเช้าวันใหม่ 13 มีนา 2564 วันนี้เป็นวันพระใหญ่วันหนึ่ง 15 ค่ำ ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณสำนักสงฆ์ กะเหรี่ยงดอย ที่ให้ความ ร่มเย็น ในการพัก จำวัดเจริญภาวนา แก่เราในวันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกด้วย ถ้าไม่ได้ที่นี้ก็คงจะเปียก เป็นสำนักสงฆ์ ไม่มี ครูบาอาจารย์อยู่ แต่เราต้องจากไป ด้วยเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ที่มีอยู่ข้างหน้า เราจะลง ไปโปรด ศรัทธาญาติโยมกะเหรี่ยงด้านล่าง ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข กับเช้าวันใหม่ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วย ธรรม หมู่บ้านก็เดินขึ้นดอยมา เข้ามาหมู่บ้านแล้ว โอเค หาทางออกไม่เจอ ลงมาตามห้วย เห็นสะพานแล้ว ได้ข้าวพอได้ฉันแล้ว ขนมปัง ข้าว เอ็มร้อยมีไข่ด้วย ไปตามห้วย เจอสะพานแล้วเราจะขึ้นยังไงทางไหนขึ้น อ่ะไปทางขวานี่แหละเห็นทางแล้ว เข้าหมู่บ้านหาทางออกไม่เจอ ไปหมุนรอบอยู่ โอเคเจอทางแล้วลุยต่อ ให้ได้สัก 3-4 กิโล ทำภารกิจ กับเช้าวันใหม่ ในวันแห่งบุญ รอบทิศทาง ที่เต็มไปด้วยหุบเขา ทั้งสองฝากฝั่ง ล้อมรอบ 360 องศา เป็นแต่เพียงขุนเขาเท่านั้นเอง ฉันข้าว ที่เนิน หน้าผาตรงนี้ พูดไม่ออก อยากรู้ที่ใจให้ดูที่ตา ปากเหว ห่างจากจุดที่ยืนนี้ประมาณ 10 เมตร ประมาณ 10 เมตรเท่านั้น หลังคาบ้านโยมอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีทางตรงนี้มีหมอกนะ จะมีทางสีแดงๆตรงนี้ จากที่ยืนอยู่นี้ก็ หลายกิโลละ เพราะว่า เป็นทางอ้อม เป็นหุบเหวลงไป สูงมาก ตอนนี้อยู่บนยอด เขา ตากผ้า จะทำภารกิจตรงนี้ สวยมากเลยธรรมชาติ หุบเขาสองลูกอยู่ซ้อนอยู่ข้างหลังอีกลูกหนึ่งสูงไกลนู้นถ้า ยืนอยู่นี่ถึงจะเห็นได้ สวยจริงๆ โอ้ย อยากให้มาสัมผัส มันสุดๆจริงๆ มันพร้อมแน่ละคราวนี้เรา <laughs> อุตส่าห์รักษาหุ่นมาตั้งนาน ก็จะขอทำภารกิจเช้า ในวันนี้ คุ้มค่าการเดิน คุ้มค่าการฉัน คุ้มค่าข้าวของโยมมากเลยวันนี้ 13 มีนา 2564 เจริญธรรม ก็ได้ข้าว ได้ไข่ ดาว ได้ปลากระป๋อง M100 ก็ฉันไปเมื่อครู่นี้ แล้วก็ ขนมปังชิ้นหนึ่งก็โยนให้หมาตัวเมียไป2ตัว หักครึ่งให้มัน ไปแล้ว ก็มีเพียงเท่านี้ในวันนี้กับเช้าวันนี้ ในวันแห่งความภาคเพียรอีกวันหนึ่งของเรา ฉันเข้าแล้ว แล้วก็ออกเดินทางต่อ บิณฑบาตมาได้4 กิโลกว่าเมื่อครู่นี้ ดันเขาขึ้นมา กับเดินเข้าไปในหมู่บ้านก็น่าจะประมาณ5 กิโล ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวก็คงจะลงเขาแล้วล่ะเพราะว่า ตรงนี้ก็คงจะสุดแล้วเหลืออีกนิดเดียว สุดเขาลูกนี้ก็ คงจะม้วนลง แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลง ไป อย่างน้อยก็10 กว่ากิโลวันนี้ น่าจะ16 กิโลถึง17 กิโลวันนี้ ลุยต่อไป โอ้ ดันเขาเกือบตายวันนี้ เต็มที่เลย กว่าจะมาถึง สุดๆเลยวันนี้ จะพักที่นี่ก่อน บ้านคุณหญิงอะไรนี่แหละ มีวัด มีพระกะเหรี่ยงถามโยมว่า มีพระท่านอยู่ สี่ห้ารูป กำลังเข้าวัด วัดใหญ่พอสมควร เป็นป่าล้อมรอบเลย สำนักสงฆ์แห่งนี้ จะซักผ้า คุณจะส่งน้ำซักผ้า สักหน่อย มีเจดีย์ สูงใหญ่ตั้งแต่งานอยู่นะ แต่ อ้อมล้อมไปด้วยขุนเขานั้นเลย โอ้ เดินเข้ามานี่ก็ไกลมากเลย กิโลเศษๆจาก ถนนใหญ่ลงมา วัดคุณหญิงอะไรนี่แหละ บ้านคุณหญิงอะไรนี่แหละ ท่านผู้หญิงอะไรนี่แหละ อ้าวมีขี้ช้างด้วย เฮ้ย ถ้าจะมีช้างลงมา มันมีขี้ช้าง คุณจะซักผ้ายอมคุณจะซักผ้าแล้วก็ตากผ้าก่อนเดี๋ยวจะไม่แห้ง วันนี้ก็ พักที่วัดแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงอีก ปากกยออีก จะซักผ้า ซักจีวรตาก พักเหนื่อยเอาแรงวันนี้ เดินทางมาหลายสิบกิโลละวันนี้ หลายสิบกิโล กุฏิหลังนี้ท่านสร้างไว้อย่างดีไม่มีใครอยู่เราเข้ามาอยู่ปัดกวาด ท่านยังสร้างไม่เสร็จ แวดล้อมไปด้วยขุนเขา ล้อมไปด้วยขุนเขา แล้วก็ห้องน้ำจะใช้ตัวนี้ ส่วนกุฏิหลังนี้ก็ผุ ธรรมชาตินี่สุดยอด สุดยอดจริงๆ เสียงรีดลิงเรไร แม้จะยังเป็นกลางวันอยู่
ระโสยถา สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
บิณฑบาตตอนเช้า <coughs> ออกจากหมู่บ้านมาแล้ว กับท่านอาจารย์พระกะเหรี่ยง ที่วัดบ้านแม่หลวง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ <coughs> อำเภอแม่ระมาด เหลือประมาณ 20 กิโลเศษๆ ก็จะถึงแม่ระมาด ทางก็จะดันเขาไปยัง เมื่อวานเนี่ยเดินออกจากจุดฉันข้าวมา 4-5 กิโล เรานึกว่าจะเป็นขาลงที่ไหนได้ขึ้นอีกตั้ง 4 กิโลจนมาถึงวัด ยังไม่เป็นขาลงเลย เขาบอกจะไปลงทีเดียวก็นู่นแหละถึงตีนภูลูกสุดท้ายลงเข้าไปแม่ระมาด เราสู้ต่อไปในวันเช้าวันที่ 14 มีนา 2564 เดินมาได้หลายกิโลแล้ว นี่ทางเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ทางเข้าแม่ระมาดน้อย จะเข้าไปบิณฑบาตเนี่ยเส้นนั้นอีกรอบหนึ่ง เมื่อเช้าก็ได้อาหารมานิดนึง แล้วจะแวะเข้าไปฉันที่วัดนี้แหละ เป็นสำนักสงฆ์หรืออาจจะได้อาหารเพิ่มสักนิดนึง เจอกระต๊อบ โยม ว่าจะเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านอีกก็คงจะไม่ไปแล้วล่ะ มัน ครูจากอาจารย์ท่านก็ได้ จะเป็นกุ้งทอดมา2 ถุงมั้ง ก็คงเพียงพอแล้วล่ะ มันอีกไม่ถึงกิโลแต่ว่าก็คงจะ คิดว่าน่าจะพอเพียงพอแล้วล่ะเอาเท่านี้ก็พอ ฉันข้าวแล้วก็ ค่อยดันต่อไปอีกที ปัดปัดกวาดกวาดออกสักหน่อยใช้ได้อ่ะ หมวก กุบไป ปัดปัดกวาดกวาดนิดหนึ่งใช้ได้แล้ว ดูบรรยากาศสิ ถ้าอยู่ตรงนี้จะเห็นดวงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ทอแสงอ่อนๆ บรรยากาศดี โน่นทางโน้นเป็นทางที่เราเดินเข้ามา <coughs> ส่วนนี้ก็เป็นอาหารที่ขอพระอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านแบ่งให้มา คือ ถ้าจะให้เยอะอยู่แล้วก็เอาแค่นี้แหละกุ้ง2 ห่อ ใช่กุ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว่าจะเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อจะได้กำลังในการ เดินทางแต่ว่า เราเอาเท่านี้ก็คงจะเพียงพอแล้ว นั่งพักเหนื่อย ให้ผ่อนคลายหายเหนื่อยสักนิดหนึ่งแล้วค่อยทำภารกิจแล้วก็ ค่อยรวบรวมสติแล้วก็เดินทางต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ในการเดินทางของวันนี้ มีกุ้ง2 ห่อกับข้าว ประมาณน่าจะ3 ทัพพี พอดีกำลังพอดี เลยตัดสินใจไม่เข้าไปแล้วนี่ยังเช้าอยู่ถ้าเข้าไปก็คงจะพอได้แต่ว่าไม่เอาแล้วล่ะ โอเคขอให้ทุกคนมีความสุข ในวัน ของการต่อสู้ของวันใหม่ 14 มีนา 2564 สรุปมันก็ไม่ใช่กุ้ง มันเป็นหอมทอด กับแป้ง รสชาติมันๆ เป็นอาหารแปลกๆของกะเหรี่ยง จะได้เป็นกำลัง พลังงานในการต่อสู้ของเราในวันนี้ เณร เณรเอ้ย เดี๋ยวหลวงพ่อไปอยู่ศาลาพักศพนะ โอ้เด็ก มีแต่น้องเณรอยู่ พระไม่อยู่ เอ๊ะ
ฉันคิดดีแล้ว ฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ก่อน หัวแม่เขาเปลี่ยนใจกลับมารับ
ถ้าเด็กมันจะรู้ข้อวัดรู้อะไรยังไงอยู่ยังไงเนาะ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนเป็นแม่จะทิ้งลูกได้ลงคอ
มีเณรอยู่สองรูปสองเณร ไม่ได้บิณฑบาตด้วยบ้านโอ้บ้านใหญ่ด้วย ให้เด็กกะเหรี่ยงพูดกะเหรี่ยง พระไปไหนต้องสอบถามเลย น่าสงสารเด็กก็ 7-8 ขวบเอง ยังอะไรไม่เป็น แต่ต้องมีพระต้องมีเจ้าอาวาสอยู่ วัดโบสถ์เบิ่มเลย โอ้ ก็พูดเขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วพูด สื่อสารกันไม่ค่อยจะ อันนี้ สรุปแล้วคงจะอยู่ที่นี่สัก อย่างน้อยๆก็2 คืน เพื่อที่จะรอ หลวงตาที่จะขึ้นมาจากสุโขทัยมา ร่วมจาริกด้วยกัน ที่วัดบ้านแพะนี่ก็ หลวงพ่อป่วย หลายวันแล้วล่ะ เณรก็อยู่อย่างนี้ สองรูปอยู่กันหลายวันแล้ว ก็จะอยู่พาน้องเณรบิณฑบาต ทำความสะอาด ลาน วัด รอหมู่คณะของเรา ที่จะขึ้น เดินตามขึ้นมาเดินทางขึ้นมา อีกไม่กี่วันก็จะถึงเขตป่าสารวินแล้ว ท่านพระอาจารย์ใหญ่คงจะมีธุระ อาจจะไม่ได้ขึ้นมาแล้ว เมื่อคืนนี้ก็พักอยู่ที่บ้านหนองหลวงเป็นสำนักสงฆ์ วันนี้มาถึงบ้านแพะ ก็จะอยู่ เพื่อรอ หมู่คณะ อีกอย่างก็คือจะอยู่อนุเคราะห์ญาติโยมทางนี้ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนน้องเณร แต่อยู่อย่างมากก็คงไม่เกิน 2-3 ราตรีเต็มที่แล้วก็คง ต้องเดินทางเพราะหมู่คณะก็จะเดินทางขึ้นมา ขอคุณงามความดีขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอจงมาเกิดมีแก่พุทธบริษัทญาติโยม ของเราให้ประสบแต่ความสุข ตลอดกาลนาน ขออำนวยพร
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.